เวลาเรากู้เงินธนาคารนะครับ ลูกค้ามากู้เงินธนาคารแล้วก็มาซื้อบ้านกับเราเนี่ยเพื่อนๆถามเข้ามาว่าเฮ้ยเราจะได้เงินยังไงนะครับเราได้เป็นงวดหรือว่าเป็นยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวคลิปนี้มาบอกนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือกู้ตอนบ้านสร้างเสร็จแล้วนะครับ อย่างของผมที่ทำอยู่เนี่ยก็คือ สร้างบ้านให้เสร็จนะครับ แล้วก็ลูกค้ามากู้ นะครับ ก็กู้แล้วเนี่ยนะครับ เรื่องผ่านนะครับในวันโอนเนี่ยนะครับ โอนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เราจะได้เงินสดก้อนๆนะครับ <laughs> อาจจะได้เป็นเช็คนะครับ หรือได้เป็นเงินสดก้อนๆนะครับ ก็สมมุติถ้าเราขายบ้าน2.4 ล้านนะครับ เราก็จะได้เงินสดแบบเต็มๆมาเลยนะครับ2,400,000 บาทนะครับ อันนี้คือแบบที่เราสร้างก่อนนะครับ สร้างก่อนแล้วก็ขาย แต่จริงๆแล้วลูกค้าก็จองตั้งแต่กำลังสร้างอยู่นะอย่างเงี้ย อย่างผมอย่างเงี้ยลูกค้าก็จองเนี่ยโครงการ3เนี่ยมี7หลังนะครับ ลูกค้าก็จองมา5หลังแล้วนะครับ พอลูกค้าจองบ้านเสร็จก็ทำเรื่องยื่นกู้ นะครับ พอกู้ผ่านนะครับ เราก็ไปโอนกัน <laughs> นัดลูกค้าโอน แล้วเราก็ได้เงินสดๆในวันโอนวันนั้นเลยนะครับสำหรับบ้านสร้างเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือบ้านสั่งสร้างก็คือให้ลูกค้ากู้ซื้อที่ดินแล้วก็ปลูกสร้างนะครับ ถ้าแบบเนี้ยถ้าที่ดินเป็นของเราเนี่ยนะครับ งวดแรกเราก็จะได้ค่าที่ดินนะครับ แล้วก็งวดต่อๆไปเนี่ยนะครับ เราก็จะได้เป็นงวดๆนะครับ เช่นโครงสร้างเสร็จ เราก็จะได้ค่าโครงสร้าง หลังคาเสร็จ เราก็จะได้ค่าหลังคา ก่อฉาบเสร็จ เราก็ได้ค่าก่อฉาบ มันก็จะเป็นงวดๆแบบเนี้ยจนบ้านเสร็จ 100% นะครับ แล้วกำไรเราอยู่ไหนนะครับ <laughs> กำไรเราก็อยู่ในค่างวดพวกนี้แหละนะครับ ถ้าเป็นให้ลูกค้ากู้นะครับ ให้ลูกค้ากู้ซื้อที่ดินเราแล้วก็ปลูกสร้างบ้านขึ้นมานะครับ เหมือนคล้ายๆเราเป็นผู้รับเหมาอะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือแบบที่2 แล้วถ้าที่ดินไม่ใช่ของเราล่ะนะครับ ถ้าลูกค้ากู้ซื้อที่ดินที่อื่น โดยที่เราเป็นคนกลางเจรจาหาที่ดินให้แต่ไม่ใช่ที่ดินเราอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นบ้านสั่งสร้างเหมือนกันนะครับ ก็คือลูกค้ากู้ซื้อที่ดินแล้วก็พร้อมบวกปลูกสร้างขึ้นมานะครับ ไม่ใช่บ้านสร้างเสร็จแล้ว อันนี้ก็คืองวดแรกเนี่ยก็จะได้ค่าที่ดินนะครับ ค่าที่ดินนี้เราไม่ได้ตังค์นะ เราต้องเอาค่าที่ดินไปให้เจ้าของที่เขานะครับ แล้ว ในวันโอนนั่นแหละนะครับ ในวันโอนก็เจ้าของที่ก็ต้องโอนมาให้กับลูกค้า ลูกค้าก็จำนองกับธนาคารอีกทีนึงนะครับ แล้วก็งวดต่อๆไปเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยครับ โครงสร้างเสร็จได้1งวด หลังคาเสร็จ1งวด ก่อฉาบเสร็จ1งวด คล้ายๆเราเป็นผู้รับเหมา แล้วกำไรเราอยู่ตรงไหน ก็อยู่ในค่างวดงานพวกนี้แหละนะครับ <laughs> สมมติเรางวดงานโครงสร้างเนี่ย สมมติ 250,000 นะครับ แต่เบิกงวดธนาคารเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ 350,000 นะครับ กำไรเราก็จะอยู่เนี่ยในนี้แหละ อยู่ที่100,000ในนี้แหละ ประมาณนี้นะ คร่าวๆนะ เนี่ยมันก็จะได้กำไรค่างวดละ100,000 50,000 อะไรเงี้ย ก็คล้ายๆผู้รับเหมาแหละนะครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับสำหรับ สงสัยที่ว่าเฮ้ยเราได้เงินตอนไหนนะครับอย่างของผมทำก็ได้เงินก้อนเพราะว่าผมลงทุนสร้างไปก่อนนะครับสร้างเสร็จเราก็ได้เงินก้อนกลับมาแต่ว่าผมที่ดินไม่ได้ซื้อนะครับผมมัดจำนะครับ วันโอนเนี่ยเราก็จะได้เงินก้อนแล้วเราก็จะต้องให้ค่าที่ดิน <laughs> สมมติผมขายบ้านเนี่ย2.5 ล้านนะครับที่ดินเนี่ยผมคุยเจรจากับเจ้าของที่ไว้แล้วแบ่งแยกนามเดิมไว้ว่าเนี่ยถ้าขายได้ในวันโอนนะผมจะให้ค่าที่ดินแปลงก็หารเฉลี่ยมาตกแปลงละ 500,000 สมมตินะครับวันโอนนะครับเจ้าของที่ดินก็ได้เงิน 500,000 นะครับสมมติเราขาย2.5 ล้านที่เหลือ2 ล้านก็เป็นของเรางงไหมประมาณนี้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้ซื้อที่ดินมาทำผมมัดจำไว้นะครับมัดจำแล้วก็จ่ายค่าที่ดินในวันโอนเป็นแปลงๆไปนะครับก็ใครสนใจเรื่องพวกนี้นะครับผมก็มีสอนนะเปิดสอนแล้วนะครับสำหรับคอร์สสอนมือใหม่นะครับรุ่น 9 เรียนสดวันที่ 28 ตุลาถึงวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ5 วันเต็มนะสอนวันละ 1 ชั่วโมงครึ่งก็สอนตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับตั้งแต่เริ่มหาที่ดินยันขายได้เลยนะครับก็ที่สำคัญเนี่ยได้ผมเป็นที่ปรึกษาด้วยนะครับมีอะไรโทรมาปรึกษากันโทรมาคุยกันนะครับอยากมาศึกษาหน้างานจริงก็ยินดีเลยนะครับผมอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงคราม นะครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ